50 นิ้วทุกคนคะจะใหญ่ไปไหนก่อนดู tcl ค่ะ เดี๋ยวไปแกะให้ดูเลย คนส่งเพิ่งมาถึงเมื่อกี้เลยไปดูวิธีการแกะเกิดอะไรให้ดูกันนะแป๊บนึงนะเดี๋ยววางกันนะอุ้ยสุดแขนอะไม่แขนมากสุดแขนเลยนะทุกคน
กดสั่งซื้อจากใน TikTok Shop ค่ะ ร้านก็จัดส่งให้ถึงบ้าน tcl เขาใช้ขนส่งของเขาเองนะ
โอ
ดังนั้นปลอดภัย้หายห่วง
มีใหญ่มากทุกคนดู
แค่เสียบปลั๊กนะคะ ตัวนี้ก็เชื่อมต่อ Wi-Fi ที่บ้านอัตโนมัติเลยเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นดูหนังฟังเพลงดูทีวีดูซีรีส์นะคะ เรียกได้ว่าไม่มีสะดุด ความคมชัดของภาพนะคะเป็น 4K UHD ระบบเสียงนะคะเป็น dolbyAudio ที่สำคัญคือระบบปฏิบัติการเขาเป็น Google TV เพื่อนๆ คำสั่งทั้งหลายเป็นภาษาไทยทั้งหมดค่ะ ใช้งานง่ายไม่ยุ่งยากซับซ้อนเลย สามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์อื่นๆ แล้วก็ค้นหาโดยใช้คำสั่งเสียงได้อย่างอิสระด้วยทุกคน รุ่นนี้ยังมี Multiple Eye Care ค่ะ ช่วยลดแสงสีฟ้าถนอมสายตาได้อีกด้วยเพื่อนๆ อย่างเจ๋ง แล้วดีไซน์ของเขานะคะ บางเฉียบ น้ำหนักเบาเพื่อนๆ ที่สำคัญคือไม่มีขอบ ทุกคนจะสังเกตว่าไหนก่อนขอบหายไปไหน นี่คือด้านหลังค่ะโฉบเฉี่ยวสวยหรู ดูพอร์ตก่อนค่ะ เรียงลงมาเป็นแถวเนี่ยพอร์ตทั้งนั้นเลยเพื่อนๆค่ะ HDMI USB AV Headphone LAN คือเยอะมากเพื่อนๆจะเอาอะไรมาเสียบ เรียกได้ว่าเชื่อมต่อได้ทุกอุปกรณ์เลยเพื่อนๆ
มีโลโก้เล็กๆ tcl ตรงนี้ด้วยทุกคน ใหญ่แล้วก็บางแล้วก็เบาไม่ได้หนักมากทุกคนนี่ยกคนเดียวเหลือๆสบายๆไหวๆเลยนะคะ มาเดี๋ยวติดตั้งขานิดนึงนะคะ อุปกรณ์ที่ให้มานะคะ นี่ก็จะแบบนี้เลย ทุกคนจะได้แบบนี้เลยนะคะคู่มือการใช้และใบรับประกันมาแบบนี้เลย
ในส่วนของขนาดทีวีนะคะ มีเริ่มต้นตั้งแต่ 32 นิ้ว 40 นิ้ว 50 นิ้ว 55 นิ้ว 65 นิ้ว 75 นิ้ว และ 85 นิ้วเลยเพื่อนๆ ไปเลือกขนาดกันได้เลยค่ะ นอกจากจะดูหนังฟังเพลงดูทีวีแล้วนะทุกคนขายังมีสาย gaming ด้วย สเปค gaming ทีวีอย่างเทพทุกคนขา วันนี้อาลาไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย พิกัดอยู่ในตะกร้าสีเหลืองซ้ายมือนะคะ